จัดงานช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันกับช่วงเนี้ยนะเช่นจัด ปั่นจักรยานนะเพื่อเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นคำถามที่ดีครับก็คงจะขอความรู้จากอาจารย์ต่อเลยครับสักหน่อยฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเอาคำว่าถวายพระเกียรติเอามาเป็นข้ออ้างในหลายกรณีเลยนะ ในสังคมของคนกาเฟตก็ จะทำจัดพิธีกรรมอะไรก็คือเอาคำว่าถวายพระเกียรติอะไรนะ เฉลิมพระเกียรติเอาคำเหล่านี้จริงๆเอามาเป็นข้ออ้างเท่านั้นแหละให้มันดู สากุโก จนกระทั่งในวงมุสลิมก็เอากับเขาบ้าง มีอะไรอ่ะ เขาทำอะไรเฉลิมพระเกียรติถวายพระเกียรติ
อาคารเกี่ยวกับมัสยิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคารที่เป็นส่วนหนึ่งของมัสยิดอาคารอเนกประสงค์
อาคารเฉลิมพระเกียรติอาคารอะไรต่ออะไรหรือจัดพิธีกรรม เฉลิมพระเกียรติคือ ความจงรักภักดีของเราอย่างที่บอกแล้วอ่ะอย่าให้มันเป็นคำพูดเพ้อเจ้อ หรืออย่าให้มันเป็นตัวอักษรแต่ในภาคของการปฏิบัติจริงๆอ่ะให้มันเป็นการแสดงออกถึงการเป็น โพสนิกรที่จงรักภักดีในภาคปฏิบัติจริงๆไม่ใช่ไปเอาชื่อเอาโลโก้ไปใส่แล้วมันก็กินกันชิบหายวายป่วงใช่ไหมทำให้บ้านเมืองแหลกลานกันอย่างนั้นเห็นไหมมันจะตั้งชื่อไปเถอะคุณคอลิสตั้งชื่ออะไรมันใช้เป็นข้ออ้างทั้งนั้นแหละ คือถ้ามันจริงอย่างที่ว่านะ โอ้บ้านเนี่ยมันถนนปูพรมไปหมดแล้วบ้านเมืองไทยอ่ะ เพราะงั้นอย่าไปใช้คำหรูๆคำเพ้อเจ้อคำฟุ่มเฟือยอย่างกับเขาเลยนะ เอาความจริง ด้วยความจริงใจมุสลิมจะไม่เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก
นะครับ